โอเคอยู่กับการเกรียนเพื่อนในไคซิสแอคชั่นเหมือนเดิมนะ เมื่อมาถึงมาทำใหม่ part ที่แล้วคลิปที่แล้วอะ มันไม่มีเสียงเลยพื้นที่ผมก็ไม่พอไง อดเบอร์นะ แล้วก็จะมาเกรียนเพื่อนใหม่อืม เล่นหรือเปล่าใครเล่นบ้างเนี่ย เต็มหมดแล้วเหรออืมนี่นี่ยังไม่เต็มเลย ดูฝั่งเดียวกับเพื่อนด้วยนะ เล่นด้วยเลยดีกว่าเอออืมเล่นกับเพื่อนเลยดีกว่า มาดิ ใครทำอะไรกูได้อะ มาดิ แอล พี จี เลยนะเว้ย อืมไอ้สัตว์ มาดิมา แอล พี จี ทำไมอ่ะ โอ้ย ดูฮอปปิ้งอย่างเดียวว่าเอื้อ โอ้โห เราอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย เอา เพื่อนหักหลังเรา เหนือแสงเลยเหนือแสง อืม มาดิกูมี แอล พี จี นะเว้ย มี แอล พี จี นะเว้ย เพื่อนมาหักหลังเราฮะพี่น้อง ขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอ้ย ไม่สัตว์จะยิงให้ดู ไม่ อุ้ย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 อาชิกะโต้ย เป็นอะไรวะ ชิกะโต้ยเอ้ย ต้องค่อยๆไป ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไป นั่นไงนั่นไงเจอแล้ว อืมเสือ มึงจะมาเจียนมีดใคร วัดละวัดละโอ้โหย เฮ้ย แอล พี จี เออ เออเอา แอบแอบไปเหี้ยไอ้โอ้ เพื่อนไม่หักหลังเรา ตายด้วย อืมอืมตายนะตายนะ นี่มึงหักหลังกูเหรอ หลังกูเหรอ หักหลังกูเหรอ โดนไปอีก เพื่อนกูแหลกเลย ดิ้นดิพวก อืมอืม โข่ยเหี้ยเล่นอะไรไม่เล่นเลยเสีย เสียด อ่ะ ก็ขอตัดคลิปมาตอนเพื่อนเล่น เพื่อนมีช่องว่างให้ผมเล่นด้วยนะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมไม่มี